รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา ณ สยามพารากอน ได้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้น เมื่อมีคนร้ายอายุเพียง 14 ปี ได้ใช้อาวุธปืนยิงผู้คนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น ซึ่งสร้างความตกใจให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก โดยเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต 2 ราย และบาดเจ็บอีก 5 ราย และขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวคนร้ายไว้ได้แล้ว ทางรายการ Ota spoiler ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต และขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บทุกท่านครับ เมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2566 ทาง CGM48 ได้มีการประกาศพิเศษในรายการ CGM48 Pop Up Live Special นั่นก็คือการประกาศเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่ของ CGM48 ซึ่งอัลบั้มนี้จะมีการรวมเพลงตั้งแต่ซิงเกิลที่ 4 ถึงซิงเกิลที่ 6 ของ CGM48 โดยชื่ออัลบั้มมีชื่อว่า Hisashiburi no Lip gloss แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการประกาศเซมบัตสึ โดยมีเซมบัตสึทั้งสิ้น 16 คน และตำแหน่งเซนเตอร์ก็คือ ออม-ปุณยวีร์ จึงเจริญ นั่นเอง นับว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่โด่งดังของ AKB48 เพลงหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งเรื่องราวของเพลงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
私、前田敦子は AKB48 を卒業します。
N5 Mobile พิมรพัฒน์พดุงวัฒนโชค
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ทาง AKB48 BNK48 และ CGM48 ได้มีการจัดงาน AKB48 Group Circle Jam 2023 จัดขึ้นที่ Central World จัดขึ้นด้วยคอนเซปต์การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย โดยในการแสดงจะมีการแบ่งประเภทการแสดงเป็น 2 ประเภท คือประเภท Cute และประเภท Cool ซึ่งทางรายการก็จะบอกว่าเพลง Hisashiburi no Lip gloss นั้นเคยถูกใช้แสดงในงานครั้งนี้ทั้งรอบ Cute และรอบ Cool โดยการแสดงจะแสดงเป็นเพลงแรกสุดของทุกรอบ ร้องโดยสมาชิก AKB48 BNK48 และ CGM48 ทั้งหมดที่อยู่ในงาน จนกระทั่งวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ทาง YouTube Official ของ CGM48 ได้ประกาศชื่อเพลงไตเติลของอัลบั้มที่ 2 โดยชื่อเพลงไตเติลมีชื่อว่า Hisashiburi no Lip gloss ซึ่งเป็นหนึ่งในซิงเกิลของ AKB48 ซึ่งก็เคยถูกใช้แสดงในงาน AKB48 Group Circle Jam 2023 เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 อีกด้วย ต่อมาวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2566 ทาง CGM48 ได้มีการประกาศพิเศษในรายการ CGM48 Pop Up Live Special คือการประกาศเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่ของ CGM48 ซึ่งอัลบั้มนี้จะมีการรวมเพลงตั้งแต่ซิงเกิลที่ 4 ถึง 6 ของ CGM48 โดยชื่ออัลบั้มมีชื่อว่า Hisashiburi no Lip gloss แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการประกาศเซมบัตสึ โดยมีเซมบัตสึทั้งสิ้น 16 คน และตำแหน่งเซนเตอร์คือ ออม ปุญญวีจึงเจริญนั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของเธอที่ได้ตำแหน่งเซนเตอร์ไปครอง ถือเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ส่งท้ายก่อนเธอหมดสัญญา นับตั้งแต่ที่เธอเข้ามาเป็นสมาชิกของ BNK48 รุ่นที่ 2 จนย้ายมาอยู่ CGM48 ซึ่งออมก็ได้กล่าวไว้ว่า เพลงนี้เหมือนเป็น chapter ใหม่ของชีวิต เป็นของขวัญสำหรับการมาอยู่ที่นี่ ถ้าจังหวะโอกาสมันใช่ มันก็คือใช่ เลยอยากทำให้ดีที่สุด เพื่อทุกคนที่รอวันนี้ เพลงนี้เป็นเพลงที่สวยงาม แต่เนื้อหากลับซ่อนไปด้วยความเศร้า นับว่าเป็นอะไรที่โตขึ้นมามาก เพลงนี้เป็นเพลงของ CGM48 ทุกคน ไม่ใช่แค่ของเธอคนเดียว member ทุกคนเต้นได้ ยังไงเธอก็รอดูทุกคนเต้น ไม่ว่าจะติดเซมบัตสึหรือไม่ก็ตาม ในส่วนของเซมบัตสึแองเจิลและนีนี่หลุดเซมบัตสึเป็นครั้งแรก ซึ่งทางรายการได้คาดว่าพวกเธอทั้งสองคนได้ทำผิดกฎวงไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ทำให้หลุดตำแหน่งเซมบัตสึเป็นครั้งแรก ต่อมาวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2566 ทาง CGM48 ได้จัดการแสดงที่ชื่อว่า CGM48 Second Album Hisashiburi no Lip gloss First Performance โดยในการแสดงก็มีเพลงสำหรับการแสดงมากมาย โดยได้มีการแสดงครั้งแรกของเพลง Hisashiburi no Lip gloss นอกจากนั้นได้มีการเผยแพร่ตัวอย่างของมิวสิกวิดีโอเพลงให้ได้ชมแบบสดๆในงาน และในช่วงท้ายงานก็มีการประกาศเพิ่มเติมจากรินะอิซึตะผู้จัดการวงได้ประกาศว่าจะมีการแสดง stage ปาร์ตี้กาฮาจิมารุโยะและ stage จบการศึกษาของเจดาและทูแบมที่ม่วนมอสเปซเชียงใหม่อีกด้วย 24 กันยายน พุทธศักราช 2566 มิวสิกวิดีโอเพลง Hisashiburi no Lip gloss ได้เผยแพร่สู่สาธารณชน โดยผู้ที่แปลเนื้อร้องเป็นภาษาไทยคือ ครูแมน ตนุภพโนทยานนท์หรือครูแมนละอองฟองนั่นเอง โดยความหมายเพลงก็จะพูดถึงลิปกลอสบนริมฝีปากของเธอคนหนึ่ง โดยคำว่าฮิซาชิบุริจะเป็นประโยคทักทายในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ซึ่งเพลงนี้ก็มาพร้อมกับดนตรีสไตล์ J-POP ที่ฟังสนุก มีความสดใสในแบบของ 48 Group พร้อมด้วยเนื้อหาที่พูดถึงความทรงจำดีๆที่ห่างหายไปนาน และยังคงรู้สึกดีขึ้นไปอีกเมื่อได้พบเจออีกครั้ง แม้ว่าในวันนั้นจะทำได้แค่มอง แต่ในวันนี้ก็ยังไม่สามารถครอบครอง แต่ริมฝีปากของเธอก็ยังคงเปล่งปลั่งและประกายอยู่ในใจตลอดไป โดยอิซึตะรินะผู้จัดการวงได้เผยว่า รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆที่ได้เพลงนี้มา เพราะเป็นเพลงที่ใหม่มากของ AKB48 ซึ่งแฟนคลับทุกคนก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าจะเอาเพลงใหม่มาใช้ได้เร็วขนาดนี้ โดยชุดเซมบัตสึจะมีความเป็นซัมเมอร์ มีสีขาว แดง และน้ำเงิน และสีที่มีความเป็นทหารเรือ และชุดที่ใส่ใน MV จะเป็นชุดสไตล์เที่ยวทะเล และชุดปาร์ตี้แบบสไตล์สาวๆ ส่วนท่าเต้นจะยากกว่าเพลงที่ผ่านมา จะใช้กำลังเยอะเพื่อให้ท่าออกมาสวยงาม โดยในส่วนสถานที่ถ่ายทำทาง CGM48 ได้ไปถ่ายทำที่หาดบางแสนเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี จุดเด่นคือสะพานไม้ที่ทอดยาวไปในทะเล ซึ่งถ่ายทำที่วิลล่าแอทคาซาลูน่าบางแสน ซึ่งทางรายการบอกได้คำเดียวเลยครับว่าสวยงามมากๆครับ และนี่ก็คือเรื่องราวเพลง Hisashiburi no Lip gloss ของ CGM48 ต่อไปเรามาฟังเรื่องราวเพลงนี้ของวงต้นตำรับอย่าง AKB48 ต่อเลยครับ Hisashiburi no Lip gloss เป็นซิงเกิลที่ 60 ของ AKB48 มีเซนเตอร์คือชิบะเอริอิ ถือเป็นครั้งแรกของการเป็นเซนเตอร์ของเอริจังอีกด้วย ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ทาง YouTube Official ของ AKB48 ได้มีการไลฟ์สดประกาศที่มีชื่อว่า AKB48 โอชิโงโตะเกนบะคาระ นามาไฮชิน SP และได้มีการประกาศผลงานลำดับที่ 60 ของ AKB48 ในชื่อว่า Hisashiburi no Lip gloss โดยมีการกำหนดวางจำหน่าย CD ในวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 รวมถึงประกาศสมาชิกเซนบัตสึทั้ง 16 คนอีกด้วย ต่อมาวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ทางสถานีโทรทัศน์ TBS TV ของญี่ปุ่น ได้ออกอากาศเทปรายการ CDTV Live Live Summer 4 Hour Special ซึ่งในรายการได้มีการแสดงสดเพลง Hisashiburi no Lip gloss เป็นครั้งแรกของ AKB48 อีกด้วยครับ ต่อมาวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2565 มิวสิกวิดีโอเพลง Hisashiburi no Lip gloss ได้เผยแพร่สู่สาธารณชน ซึ่งในส่วนของเซมบัสึนี่เป็นการติดเซมบัสึครั้งแรกของซาโตะไอริ และก็เป็นครั้งแรกที่มีสมาชิกรุ่นที่ 17 ติดซิงเกิลหลัก และเป็นครั้งแรกของโมกิชิโนบุที่ติดเซมบัสึในครั้งแรกในซิงเกิลหลักเช่นเดียวกัน โดยที่เธอติดเซมบัสึซิงเกิลหลักครั้งแรกในรอบ 11 ปี หรือ 3,968 วัน นับตั้งแต่เข้าวงมาเลยทีเดียว และเพลงนี้ก็เป็นซิงเกิลสุดท้ายของโอคาดะนานะ ก่อนที่เธอจะจบการศึกษาไป และที่น่าเศร้าไปกว่านั้น คือเพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายในนามค่ายเพลง UBQ สังกัด King Record และในปัจจุบันทาง AKB48 ได้ย้ายไปอยู่ณค่ายเพลง Universal Music Japan เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของมิวสิกวิดีโอถ่ายทำเป็นแบบ SNS Version แบบ YouTube Version และแบบ Live Version โดยที่แบบ Live Version เผยแพร่ในวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 โดยแบบ SNS และแบบ Live Version ถ่ายทำแบบแนวตั้ง 1 footage แต่แบบ YouTube Version จะถ่ายทำแบบแนวตั้ง 3 footage ซึ่งในมิวสิกวิดีโอก็ได้เล่าบรรยายถึงชีวิตประจำวันของเหล่าสมาชิก พร้อมด้วยการโพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดีย ถ่ายทำที่ชายฝั่งคากามิจิในโอกินาวาและการถ่ายทำยังใช้โดรนถ่ายทำอีกด้วยครับ ซึ่งในส่วนของยอดขายในวันที่วางขายวันแรก เพลงนี้ก็ได้ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของ Oricon Chart ทันที ยอดขายบนชาร์ต Oricon สัปดาห์แรกเท่ากับ 318,000 แผ่น และยอดขายของชาร์ต Billboard Japan สัปดาห์แรกเท่ากับ 429,419 แผ่น นอกนั้นยังเป็นเพลงประกอบโฆษณาผลิตภัณฑ์ยาคู 1,000 อีกด้วย แต่ที่สุดยอดไปกว่านั้น คือในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2565 ทางสมาคมอุตสาหกรรมแผ่นเสียงแห่งญี่ปุ่น หรือ RLAJ ได้มอบรางวัล Double Platinum ให้กับซิงเกิลนี้ ในฐานะที่ทาง AKB48 มียอดขายซิงเกิลชุดนี้เกิน 500,000 ชุดอีกด้วยครับ ก่อนจะจากไปวันนี้ คุณผู้ชมที่ติดตาม CGM48 อยู่ตลอดเวลา ก็คงจะทราบกันมาบ้างว่ามีสมาชิก 3 คน ที่ประกาศจบการศึกษาไป คือเจดา ปาริมะ และทูแบม โดยในส่วนของปาริมะได้เข้าร่วมงาน Two Shot ของอัลบั้มที่ 4 ของ BNK48 ซึ่งเป็นงานสุดท้ายที่เธอได้เข้าร่วม แต่ในส่วนของเจดาและทูแบมจะเข้าร่วม stage จบการศึกษาของตัวเองเป็นงานสุดท้าย สุดท้ายนี้ทางรายการ Ota spoiler ขออวยพรให้สมาชิกทั้ง 3 คนที่จบการศึกษาไป โชคดีกับเส้นทางใหม่ที่เลือกเดิน และประสบผลสำเร็จในทุกๆสิ่งครับ และแล้ววันนี้เวลารายการก็ได้หมดลงอย่างเป็นทางการแล้ว พบกันใหม่วันเสาร์ถัดไป เวลาเดิม 2 ทุ่มตรง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ